สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ อี พี นี้เป็นปักษ์ที่สองของชาวราศีมิถุนนะครับ ปักษ์ที่สองเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ ของชาวราศีมิถุนก็มาดูกันว่าเกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ยถือว่ามีสิ่งที่น่าอิจฉาอยู่หลายประการด้วยกัน ในเวลานี้ถ้าผมอยากจะได้เงินทอง อยากจะได้ทุนสักก้อนหนึ่งนะครับ ผมก็จะตามหาว่าใครรอบๆตัวที่พอจะมีสตังค์แล้วเกิดอยู่ในช่วงเวลาของชาวราศีมิถุน เพราะเขาเนี่ยจะมีสตังค์อย่างแน่นอนและสตังค์นั้นจะงอกเงยครับ เรามาดูกันว่าเหตุผลเป็นอย่างไรและต้องทำยังไง อาจารย์มงกุฎถึงแม้จะเป็นนักโหราศาสตร์ แต่ผมอยู่กับเหตุกับผลค่อนข้างมากจริงๆครับ ผมจะไม่ใช้โหราศาสตร์ที่เป็นความเชื่อนำชีวิตเลย ถ้าเรื่องนั้นๆมันเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้ ลองฟังดูครับ ชาวราศีมิถุนตอนนี้เนี่ยมีดาวพระศุกร์ถอยหลังนะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเดินจากราศีสิงห์ไปอยู่ราศีกรกฎ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าราศีกรกฎซึ่งอยู่ในตำแหน่งกระเป๋าสตังค์ของชาวราศีมิถุน อ่า ตำแหน่งราศีกรกฎเนี่ยดินแดนตรงนั้นน่ะมันเป็นดินแดนที่เป็นกระเป๋าสตังค์เป็นเมืองหน้าด่านด้านการเงินของชาวราศีมิถุน ตอนนี้มีเจ้าพระยาที่มีเงินเยอะที่สุด มีก๊อดมีเทพเจ้าที่มีเงินเยอะที่สุดในสวรรค์คือพระศุกร์มาอยู่ที่นี่ตามหลัก Vedic Astrology พระศุกร์คือเทพแห่งทรัพย์ครับ ท่านมาอยู่ที่กระเป๋าสตังค์ของเราชาวราศีมิถุนเจมินาย เป็นแบบนั้นแปลว่าเราจะมีค่าใช้จ่าย จ่ายออก แล้วก็มีรายรับรับเข้า เราจำเป็นต้องจ่ายออกกี่ล้าน กี่แสน กี่หมื่น เรามีปัญญาจ่ายทุกก้อนครับ และเราก็จะมีเงินขับเคลื่อนเข้ามาตามต้องการด้วยเช่นกัน อันนี้คืออำนาจของดาวพระศุกร์นะครับ ที่เข้ามาอยู่ในราศีกรกฎ อันเป็นกระเป๋าสตางค์ของชาวราศีมิถุน กลุ่มดาวที่ได้อยู่เนี้ยยิ่งยืนยันครับ กลุ่มดาวที่ดาวพระศุกร์กำลังเสวยผลอยู่นี้ ยิ่งยืนยันท่านผู้ชมว่าได้ตังค์แน่ๆ ได้ตังค์จริงๆ กลุ่มดาวดวงนี้นอกจากยืนยันว่าได้สตังค์คือกลุ่มดาวอาสเลสะ กลุ่มดาวของพญางู กลุ่มดาวของนาคราช กลุ่มดาวของงูใหญ่ กลุ่มดาวที่เกี่ยวกับนาคโดยตรงในโหราศาสตร์อินเดียมีระบุชัดอย่างนั้นเลยนะครับ นั่นหมายความว่า ชาวราศีมิถุนช่วงเวลานี้เนี่ยการเงินไม่มีปัญหา นอกจากจะยืนยันเรื่องเงินแล้วเนี่ยอาสเลสะปดะที่สามก็ยังยืนยันด้วยว่าเงินมาจากไหนครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลอย่างที่ผมบอกนะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดชาวราศีมิถุน ถ้าอยากให้เงินไหลคล่อง ถ้าอยากให้เงินเยอะๆนะครับ ต้องหันมาทำ ธุรกิจ หันมาทำการตลาดของถูกครับ ใครที่ขายของราคาถูก ใครที่ขายของราคาประหยัด ใครที่ขายของราคาที่จับต้องได้ง่าย ซื้อง่ายขายคล่อง ถูกกว่าราคากลางตลาดสักเล็กน้อย นะครับ หรือจะถูกมากๆก็แล้วแต่ เป็นอิทธิพลโดยเฉพาะ เป็นรายละเอียดโดยเฉพาะของกลุ่มดาวอาสเลสะนี้ครับ เป็นของเฉพาะ อันนี้ฮะที่เขาเรียกว่าดวงการค้าดวงธุรกิจ เพราะว่า ยี่สิบแปด กลุ่มดาว หมายถึง ยี่สิบแปด วิธีขายของครับท่านผู้ชม หมายถึง ยี่สิบแปด อาชีพ ยี่สิบแปด วิธีขายของ ตอนนี้ชาวราศีมิถุนกระเป๋าสตางค์ของเราอยู่กับการขายของถูกครับ ถ้าคุณขายของถูก คุณขายของลดราคา คุณทำโปรโมชั่น คุณคำนวณให้ดีว่าจะเอาอะไรไปลด คำนวณให้ดีว่าจะขายแบบไหน สิ่งนี้จะนำเงินมาให้ อย่างมาก มากขนาดที่ว่าคุณมีรายจ่ายเยอะขนาดไหน คุณก็มีปัญญาจ่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำการค้าในเวนี้ ในวิถีนี้ ในวิธีนี้ของอาสเลสะนี้ จะไม่ได้ครับ สิ่งที่ผมพูดว่าเงินจะไหลเข้า เงินจะมีออกให้จ่าย มันจะไม่เกิดทั้งหมดทั้งสิ้นมันจะเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถ้าคุณขายของอยู่ในเวที่เรียกว่า low cost pricing คือขายของราคาประหยัด ไม่ว่าคุณจะขาย business อะไรนะครับ มีตังแน่นอนพระศุกร์เวลานี้ให้ตังกับคนที่ขายของในกลุ่มนี้เท่านั้น นะครับ นี่คือเรื่องแรกที่ต้องบอกกัน เรื่องที่สองที่ถือว่าดีงามนะครับ ก็คือการที่ดาวอังคารย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน มีผลกระทบเรื่องลูกน้องและเรื่องภายใน แต่ว่าจะแย่หรือจะดีจะร้าย เดี๋ยวผมมาเล่าต่อพักสักครู่ครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ และนั่นก็คือสิ่งที่นำมาฝากกัน หลายท่านยังไม่รู้ว่า อาจารย์มงกุฎเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องอัญมณี เพราะว่าอัญมณีนี้เป็นความงามที่โลกใบนี้ประทานให้ครับ เราเชื่อเรื่องพระผู้เป็นเจ้า ผมเชื่อ ผมเชื่อเรื่องคุณงามความดีว่าทำแล้วได้ผลดี และผมก็เชื่อว่าสิ่งที่สวยที่สุดในโลกใบนี้ มีแค่สองอย่างครับ คือดอกไม้ ที่ไม่ถูกเด็ด บนโลกนะครับ ดอกไม้ใบไม้ที่ยังอยู่กับต้น เราชื่นชมความงามนะครับ กับอัญมณีใต้พื้นโลกที่ลึกมากๆเลยครับ นะสมัยก่อนนี้ผุดขึ้นเองได้ สายฟ้าฟาดลงมาเราเห็นสายแร่ทอง แผ่นดินไหวแผ่นดินแยก เกิดสิ่งเหล่านี้ในอดีตกาล ก็จะเรียกว่าขุมทรัพย์เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากดิน คนเราเนี่ยอยู่เฉยๆไม่รู้หรอกครับว่าใต้แผ่นดินเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าเพชร มีสิ่งที่เรียกว่าทองคำ มีสิ่งที่เรียกว่าเงิน ต้องเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ถึงจะได้เห็นมัน เพราะมันอยู่ลึกมากเลยครับ เพราะนั้นผมก็เชื่อเรื่องพลังจากธรรมชาติจากพระแม่ธรณีทั้งเหนือแผ่นดินและใต้แผ่นดิน ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เชื่อเรื่องสมบัติพระผู้เป็นเจ้าแบบนี้ ตามหามาใช้สอยติดตัวสวยงามทุกชิ้นครับ อย่างวันนี้อาจารย์มงกุฎก็ ได้นำ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของไหม และตัวอาจารย์มงกุฎก็ใช้หินสโมกนะครับ อันนี้ก็สวยงาม ปักลวดลาย พิมพ์ลวดลาย อมมานิปัตมีโฮมนี่สวยงามก็ใช้ติดตัวนี่ของผมเองเลยนะครับ ท่านผู้ชมอยากได้ชิ้นไหนเป็นของตัวเองก็ไปดูที่ห้างทอง Bangkok Golds ได้มณีนาถเครื่องประดับเปิดทางเศรษฐีนะครับ สำหรับดาวที่ขยับตอนนี้คือดาวอังคารนะครับ ย้ายจากราศีสิงห์มากัน ดาวอังคารตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง Fourth House ของชาวราศีมิถุนทำให้เรื่องภายในของเรา มีความวุ่นวายครับ ผมเลือกถ้อยคำจะคุยกับเราค่อนข้างยาก เพราะว่าความวุ่นวายตอนนี้ จะวุ่นวายจริงๆครับ เราจะต้องแก้ไขด้วยความใจเย็น ถ้าชาวราศีมิถุน นะอดทนได้เรื่องเดียวก็ผ่านครับ คืออย่าหูเบา ทุกเรื่องที่เกิดภายในต้องสอบสวนหาสาเหตุ หาข้อมูลให้ชัด ไม่ใช่ฟังแล้วตื่นเต้นตกใจแล้วรีบมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนั้นๆอย่างทันทีไม่ได้นะครับ ดาวอังคารคือดาวที่กำลังก่อกวน ดาวอังคารคือดาวที่ทำให้ทุกคนมั่นใจ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ความมั่นใจที่ทุกคนมีบางครั้ง มันก็เป็นความมั่นใจ ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวบนความเข้าใจผิดครับ เพราะฉะนั้นทบทวนข้อมูลกันให้ดีก่อน ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ราศีกัน ทำให้เรื่องภายในของชาวราศีมิถุนมีปัญหา ยังไงก็ใจเย็นๆฟังความให้ครบทุกด้านนะครับ เราจะเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆทุกปักครับ อาจารย์มงกุฎก็จะมาบริการข้อมูลดวงการค้าดวงการบริหารธุรกิจให้พวกเราฟัง เพียงแต่ท่านผู้ชมมอบไลค์มอบแชร์ มอบ Subscribe คอมเมนต์คุยกันนะครับ ชาวราศีเจมินายมิถุนเดือนนี้ค่อนข้างโอเค ปักนี้มีตังใช้ดูเรื่องภายในนิดเดียวครับ อย่าหูเบาที่เหลือเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ